เดี๋ยววันนี้เรามาดูพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นกันนะคะว่าเขามีพลังงานและความรู้สึกกับคุณยังไงบ้างนะคะ ในวันนี้และตอนนี้นะ เขาคนนั้นจะเป็นใครได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ Ten of Wands ชาวธาตุไฟนะคะ เหมือนตอนนี้เขารู้สึก เหนื่อยหนักกับปัญหาหรือ รู้สึกหนักอึ้งในหัวใจมากๆเลยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มีอยู่กับคุณนะคะ มันรู้สึกได้ถึงความห่างไกล ความห่างเรื่องระยะทาง ความห่างในด้าน ฐานะ เชื้อชาติศาสนา เข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะ เพราะเป็น Ten of Wands อะ มันเหมือนกับว่าเขารู้สึกห่าง รู้สึกแตกต่าง มันรู้สึกเหนื่อย รู้สึกยากลำบาก มันมีความยากในความสัมพันธ์ Page of Pentacles ชาวธาตุดินนะคะ เขาเหมือนอยากจะส่งข้อความอะเขากำลังมีความคิดว่า คิดที่จะส่งข้อความถึงคุณดีไหมกำลังนึกคิดอยู่ว่าจะส่งข้อความอะไรถึงคุณจะทำยังไง หรือบางคนเนี่ยเขาก็ พิมพ์ละ แต่ก็ลบออก เพราะเขารู้สึกเหมือน ชั่งใจอะว่าจะส่งดีหรือไม่ส่งดี สุดท้ายแล้วมันก็เหมือนแบบต้องหยุดต้องพักไว้อย่างนั้นน่ะ แต่ในใจก็ยังมีความคิดอยู่ตลอดเวลานะว่า อยากจะติดต่ออยากจะส่งข้อความถึงคุณมากๆเลย เหมือนเขาอยากจะบอกอะไรคุณน่ะ แล้วเหมือน ในช่วงเวลานี้นะเขาจะจดจ่อจับจ้องอยู่ที่คุณน่ะค่ะ Six of Cups ชาวธาตุน้ำนะ คิดถึงมากเลย คิดถึง คิดถึงอดีต คิดถึงช่วงเวลาดีๆ ที่เคยอยู่ร่วมกัน คิดถึงความทรงจำที่ดีๆ อยากให้ วันเวลาเหล่านั้นเนี่ยได้หยุดคืนย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ยังรู้สึกถึงว่ายังอยากจะให้มีการเริ่มต้นใหม่อยู่นะ Temperance มันรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง จนทำให้เขารู้สึกว่าในตอนนี้เขาต้องปรับความสมดุลภายในจิตใจ หรือเขารู้สึกแบบ เหนื่อยหนักท้อกับปัญหาที่เกิดขึ้นมากๆเลย เลยพยายามที่จะ balance อารมณ์ของตัวเอง ปรับ อารมณ์ให้อยู่กับร่องกับรอยมากที่สุดอะเพราะดูเหมือนกับ จิตใจเขาอะจดจ่อมาที่คุณ อยู่มากๆเลยนะคะ มันมีไพ่แห่งความคิดถึง คิดมาก คิดหนัก The Hierophant นี่ไง เขาเหมือนอยู่ในช่วงที่ มีการเปลี่ยนแปลง มีการเติบโต มีการตื่นรู้ในจิตใจและจิตวิญญาณของตัวเองแล้วอะว่า สรุปแล้วอะเขาต้องการอะไร แล้วเรื่องความสัมพันธ์ของคุณและเขานี่น่าจะมีความแตกต่างกันเรื่องเชื้อชาติศาสนาด้วยนะ เนาะ แล้วก็ มีความต่างในรูปลักษณ์ การใช้ชีวิต ได้หมดเลยอะ ทั้งฐานะ ทั้งสังคมนะคะ ตัวเขาเนี่ย เหมือนกับ พยายามเอาตัวเองไปอยู่กับธรรมะ ทำสมาธิ เข้าหาทางธรรมด้วยนะ เหมือน พอเขาได้มีสมาธิ ได้คิดได้อย่างรู้ถึงจิตใจตัวเองอะเขาก็รับรู้ได้อะว่า เขาต้องการแล้วเขารู้สึกแต่ มันก็ทำให้เขารับรู้ได้เหมือนกันว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะมันมีความต่าง ซึ่งความต่างแตกต่างมันต่างมากๆเลยอะ เขาอาจจะ รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอสำหรับคุณด้วยก็ได้นะคะ เพราะ มันรู้สึกหนักอึ้งในหัวใจรู้สึก ว่าปัญหาเนี้ยมันยากที่จะแก้ไข จนทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำได้ในตอนนี้คือการ ปรับสมดุลภายในจิตใจตัวเองให้อยู่กับที่ก่อนให้มีสติมากที่สุดในตอนนี้นะ เจ็บปวดค่ะชาวธาตุลมเนาะนี่ไง เจ็บปวดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น อยากจะแก้ปัญหาอยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณแหละอยากจะส่งข้อความมีความคิด แต่สุดท้ายทุกอย่างมันก็ต้องหยุดนิ่งพอทุกอย่างหยุดลงเขาก็รู้สึกเจ็บปวดมากเลยที่เขาทำอะไรไม่ได้ นะคะเหมือนกับเขามีอะไรต้องแบกรับภาระในชีวิตของเขาด้วยอะเยอะแยะมากมายทั้งเรื่อง ครอบครัวเรื่องพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ที่เขาจะต้องดูแลนะคะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขา action อะไรกับคุณมากไม่ได้ในตอนนี้ ก็เลยมีความเจ็บปวดใจขึ้นมา มันทำ เหมือนคนที่คิดแล้วแต่ทำอะไรไม่ได้อย่างที่คิดทำอะไรไม่ได้อย่างที่ใจต้องการประมาณนี้ก็ได้นะ Knight of Pentacles นิ่งแต่ก็จับจ้องมาที่คุณอยู่ตลอดเวลาเห็นไหม ตอนนี้คิดอยู่ว่าจะทำยังไงจะเริ่มยังไงอันนี้ก็นั่งดู เหมือนกันว่าเหมือนส่องคุณนะ แต่ส่องแบบอยู่ในที่ตัวเองส่องอยู่ในที่ไกลๆ ส่องแบบนิ่งๆเงียบๆนะคะ มองเห็นคุณแบบ คุณดูโดดเด่นน่ะ มีแสงระวิบระวับมันเนี่ยหน้าของคุณเนี่ยเหมือนกับดอกทานตะวันดอกเนี้ย ซึ่งเขารู้สึก ว่าเขาละสายตาจากคุณไม่ได้เลยอะในขณะที่เขาจับจ้องมาที่คุณนะ ในหัวใจของเขาอะ ถ้าหากว่าในความสัมพันธ์ของคุณและเขาเคยมีเรื่องราวของ ความรักที่เป็นรักสามเศร้าหรือรักซ้อน ในตอนนี้นะคะเขานึกถึงแต่คุณคนเดียวนะ แล้วคุณเนี่ยแหละคือคนที่ เขารับรู้ได้แล้วว่าใจเขาต้องการที่สุด ไพ่ Hierophant กับ Temperance เนี่ย เหมือนเขารู้หัวใจตัวเองอย่างแท้จริงละ ถ้าก่อนหน้านี้มันเหมือนกับ ตัวเขาอาจจะยังไม่แน่ใจว่ารักคุณไหมเนี่ย แต่ตอนนี้เขารู้แล้ว นี่ไงเห็นไหม ก่อนหน้านี้เขาอาจจะยังไม่แน่ใจหรือเขาแบบ ยังไม่รู้สึก ไม่มีสถานะ ยังบอกอะไรไม่ได้ แม้แต่กับตัวเอง แต่ตอนนี้เขาบอกกับตัวเองได้แล้วว่า คุณนั่นแหละคือคนที่เขารัก คุณนั่นแหละคือคนที่เขาต้องการ และคุณคือคนที่เขาคิดถึงอยู่ตลอดเวลา สองดาบ นั่นก็หมายถึงว่า ในช่วงนี้เขาพยายามหันเหความสนใจของตัวเองไปทำสิ่งอื่นๆ เพื่อที่จะไม่ให้คิดถึงคุณ เนี่ยค่ะ เขาพยายามไปยิงธนูไปท่องเที่ยวไปทำอะไรก็ตามอ่ะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ มันเหมือนกับว่าเขาห้ามตัวเองไม่ให้มาส่องคุณ ไม่ให้มาดูชีวิตคุณใช่ไหม แต่คุณเนี่ยไปอยู่ในหัวของเขาอ่ะ เห็นไหม สายตาการกระทำเขาอาจจะจับจ้องไปที่อื่น มุ่งเน้น ไปสนใจกับสิ่งอื่นๆ คนอื่นๆ แต่ในหัวของเขาเนี่ยมันมีแต่เรื่องของคุณไงคะ เนี่ยมันก็ถึงได้ มีไพ่ของ Temperance Hierophant ขึ้นมา มันเหมือนเขาพยายามที่จะ มีสติ แล้วก็พยายามทำสมาธิให้อยู่กับตัวเองมากที่สุด เหมือนกับบางช่วงบางเวลาเขาจะคิดถึงคุณ จนแบบแทบจะไม่เป็นอันทำอะไรเลยอะ 10 ไม้เท้านี่ก็เหมือนกับ บางครั้งมันเหนื่อยมันหนักมันคิดจนท้อก็ยังคิดอะไรไม่ออก คิดจนเหนื่อยเหนื่อยจนแบบบางทีทำอะไรไม่ไหวเลยก็มีนะคะ โอ้ The Magician ชาววันพุธนะ The Magician Temperance นี่ไง พยายามที่จะทำให้ตัวเองอ่ะมีความสมดุลทางจิตใจมากที่สุด เพราะว่า เขาคิดถึงเรื่องของคุณมากเกินไป โอ้ Hermit ราศีกันนะคะ ไพ่ใหญ่ติดกัน4ใบค่ะทุกคน แสดงว่าเขาคิดมากมากถึงมากที่สุดเรื่องคุณเลยล่ะ หนึ่งก็คือรู้หัวใจตัวเองแล้วคุณนั่นแหละคือคนที่ใช่ แต่ก็รับรู้ถึงปัญหาว่าถึงใช่ยังไง แต่มันก็มีความต่างจนเกินไป พยายามเรียนรู้ถึง ความแตกต่างในครั้งนี้ อยากจะแก้ไข อยากที่จะปรับตัว อยากที่จะปรับ เหตุการณ์ ให้เข้ากันได้ แต่ก็ดูเหมือนกับว่า เขาจะยังหาทางไม่เจอ แต่เขาก็พยายามเรียนรู้ถึงปัญหา เรียนรู้ถึงจิตใจตัวเอง แล้วก็พยายามมีสติกับตัวเองให้มากที่สุด เพื่อที่จะได้แก้ไขปัญหาครั้งนี้ให้ได้นะคะ แล้วก็เหมือนกับ อยากจะทำให้ทุกอย่างมันลงตัวที่สุด ไม่อยากที่จะ เสียคุณไปด้วยอ่ะ เขาไม่อยากเสียคุณไปนะ เพราะว่าถึงแม้ว่าไพ่ความรักจะขึ้นแค่6ถ้วยก็คือ ยังอยากมีคุณ แต่ก็รู้สึกถึงความแตกต่าง พยายามเรียนรู้ พยายามปล่อยวางได้ก็ได้นะไพ่ ก็ เหมือนอยากที่จะลืม แต่ใจมันก็ลืมไม่ได้ ไพ่ใต้สำรับ Two of Pentacles นี่ไงคะ หรือไม่อีกในหนึ่งอ่ะ เขาพยายามจะลืมคุณล่ะค่ะ พยายามมุ่งเน้นไปกับการทำงาน ทำงานให้หนักๆเพื่อที่จะลืมคุณ หรือไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเข้าหาทางธรรม บางคนเนี่ยถึงกับขั้นไป บวชชีบวชพราหมณ์บวช แบบทางศาสนาเลยก็มีนะ เหมือนอยากจะปล่อยวางอะค่ะ แต่มันก็ปล่อยไม่ได้ แต่อีกใจหนึ่งก็เหมือนกับว่าพยายามที่จะ รับรู้เรียนรู้ถึงปัญหา อยากที่จะให้ปรับเข้าหากันได้ มันมีทั้งสองความรู้สึกเลย ใจหนึ่งก็อยากปล่อยวาง ใจหนึ่งก็พยายามที่จะปรับตัวเข้าหากับคุณน่ะให้ได้มากที่สุดในตอนนี้ ซึ่งมันมีแต่ความลังเล มีแต่ความ ไม่แน่ใจในตัวเอง พอคิดถึงปัญหา คิดถึงความแตกต่าง มันก็ทำให้เขารู้สึกท้อใจอะ เป็นสามดาบ คือ มันรู้สึกว่ามันดูเป็นไปได้ยากมาก ที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันสามารถ ก้าวไปด้วยกันได้อะค่ะ แต่ถ้าพูดถึงใจจริงๆ เขารู้สึกถึงคุณ คุณคือคนที่ใช่อะ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาเลยนะ มันถึงเกิดความรู้สึกนี้ขึ้นมาก็คือ เจอคนที่ใช่แล้วอะก็อยากที่จะรักษา แต่คนที่ใช่กลับมีความแตกต่าง กลับมีความห่างเหิน กลับมีอะไรหลายอย่างที่มัน ไม่ได้เหมือนกับชีวิตของเขาอะค่ะ ไม่ได้มีความใกล้เคียงกันเลยอย่างให้ไพ่ Hierophant สำรับนี้คือคนกับสัตว์เนาะ ซึ่งมันเป็นความต่างที่ยากจะลงตัว แต่เขาก็พยายามที่จะเรียนรู้เพื่อที่จะให้สามารถอยู่ด้วยกันได้ แต่อีกใจหนึ่งก็เหมือนกับอยากจะปล่อยวาง แต่ก็ปล่อยไม่ได้จริงๆ เพราะรักคุณน่ะ คุณคือหนึ่งเดียว คุณคือหนึ่งในใจเลยจริงๆนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเขาจะคิดยังไง เขาก็ต้องหยุดทุกอย่างไว้ก่อนแล้ว เพราะมันหนักเกินไปที่เขาจะเดินหน้าต่อไปได้เนาะ เขาก็เลยเอาตัวเองเนี่ย มา มุ่งหน้าที่การ เข้าหาทางธรรมแหละ พยายามทำสมาธินั่งสวดมนต์ทำสมาธิเนี่ย ปรับอารมณ์ตัวเอง เพราะเหมือนกับว่าพยายามที่จะหาทางออกกับปัญหาก่อนนะคะ มันไม่เหมือนกับมันยังไม่มีไพ่จบอะไรนะ ซึ่งเขาก็ยังลังเล ความลังเลที่ยังไม่รู้ว่าปัญหานี้มันจะจบยังไง นั่นแหละค่ะ ซึ่งมันก็อาจจะยาวนานนิดนึงอะแหละ เนาะ พลังงานของเขาเนาะในวันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เหนื่อยหนัก มีความต่าง พยายามเอาตัวเองไปสนใจกับการทำงาน การใช้ชีวิต เขาอยากที่จะปรับตัว ให้ได้ทั้งสองทาง แต่ก็ ยังทำทางไหนไม่ได้สักทางเลยนะ พยายามมีสติอยู่กับตัวเองให้มากที่สุดค่ะ ในวันนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ